<coughs> ทุกท่านพบผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามหลายๆคนนะครับ สักข้อสองข้อนะครับ มีหลายคนมาถามผมนะครับ ก็คือช่วงนี้มันโควิดนะครับ แล้วก็ การเดินทางมันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับ อย่างผมไปเชียงใหม่นี้ก็ยังไม่กล้าไปนะครับ ยังไม่กล้าไป ตอนนี้ก็เลยทำ เกี่ยวกับอัวอะไรไปด้วยรอให้มันซาซานิดหนึ่งนะครับ ก็มีหลายคนมาถามผมนะครับว่า เรทเงิน อย่างคนที่อยู่เชียงใหม่เนี่ย พอดีใบที่ผมทำขาย มันใช้อ้างอิงกับเรทของซูเปอร์ริชที่สำนักงานใหญ่ หลายคนถามมาว่าถ้าวันนี้อยู่เชียงใหม่เนี่ย เอาเรทเงินผมไปใช้ได้ไหมได้ครับ แต่ผมจะแนะนำคุณนิดนึงว่า ราคาที่สากลเนี่ย มันจะถูกกว่านะครับ ถูกกว่าซูเปอร์ริชที่สำนักงานใหญ่ประมาณ 5-10 สตางค์ เช่นพอทุกท่านซื้อ ข้อมูลผมไปเนี่ย คุณก็ลดเรทลงมานิดนึง ซึ่งหลายคนลูกศิษย์ผมที่ซื้อไปเนี่ย ก็ใช้วิธีการเนี่ย ลดเรทลงอย่างสมมุติว่า ตัว US อ่ะ มันอาจจะ31จุดเท่าไหร่ จุด15ใช่ป่ะ ถ้าซูเปอร์ริชที่ผมทำอ่ะ สากลเนี่ย31.10คือมันจะลดกันประมาณเนี้ยไม่เกิน5-10 สตางค์นะครับมันก็ถือว่าใช้ได้ในการเทียบเรท ส่วนหลายคนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย แน่นอนราคามันอาจจะ สูงพอสมควรนะครับแต่ผมก็แนะนำถ้าวันนี้ท่านคุยได้ ท่านคุยไปเลยครับ คุยว่าราคาขนาดนี้ได้ไหมเทียบกับซูเปอร์ริชถ้าสมมุติว่ามันแพงไปนิดหนึ่ง ถ้าท่านไม่ได้เดินทางไปเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มนะครับ คุ้ม นะครับเพราะเดินทางมันก็หลายอ่ะอย่างผมไปนี่ก็ประมาณ500แล้ว นะครับแล้วส่วนที่สองวันนี้ต้องยอมรับนะว่าเงินบาทมันอ่อนค่า เงินบาทมันอ่อนค่านะครับเช่นการที่คุณจะเล่นแลกเปลี่ยนนั้น คุณต้องมีข้อมูลในมือ แล้วถ้าคุณจะซื้อ แน่นอนคุณดูนะครับว่าถ้าตัวไหนมันขึ้น แล้วมันมีโอกาสที่จะขึ้น คุณต้องคาดการณ์นะครับ ถ้าตัวไหนมันจะขึ้นแล้วมันมีโอกาสที่จะขึ้น คุณก็ซื้อตัวนั้น นะครับแต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ ไปซื้อเลยไม่ใช่นะครับคุณต้องทำการบ้านนิดนึงจดมาสักหน่อยมีข้อมูลอยู่ในมือ สัก 14-15 วันว่ามันขึ้นยังไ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 งแต่ช่วงนี้ต้องยอมรับว่า ใครมาทำแลกเปลี่ยนใช้เงินลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับถ้าใครจะซื้อยูโรก็วันนี้38 บาทแล้ว ถ้าเป็นฟรังก์สวิสก็34 กว่าแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นมันก็ขึ้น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 นะครับ หลักการหนึ่งที่ผมเคยสอนคนนะครับบอกว่า ของมีมาก มันก็ถูก ของมีน้อยมันก็แพง เช่นเดียวกับเงินเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินไทยหรือเงินต่างประเทศถ้าวันนี้เงินบาทมันมีเยอะ มันก็ถูก เงินต่างประเทศ ถ้ามันมีเยอะมันก็ถูก ถ้ามันมีน้อยมันก็แพง คุณเอาไปใช้ดูนะครับ เอาไปใช้ดู แล้วถ้าสมมติว่าคุณไม่มีอยู่ใกล้ที่แลกเงิน คุณไปเล่นทองครับ ทอง แต่ต้องเป็นทองที่ มีในหน้าร้านที่น่าเชื่อถือได้นะครับ น่าเชื่อถือได้ คือพูดง่ายคือเหมือนกับคุณซื้อแล้วคุณฝากไว้ที่ร้านเขาอะครับ เช่นฮั่วเซ่งเฮงแม่ทองสุกออนซิลิอะไรพวกเนี้ย คุณก็ตรวจสอบข้อมูลนิดหนึ่งแต่ที่ผม ศึกษาข้อมูลก็คือฮั่วเซ่งเฮง นะครับนี่ได้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะโอเคละ ก็มีทอง 96.5 แล้วก็ 99% นะครับใครสนใจไม่มีแทนเงินผมว่าทองน่าจะเป็นอีกช่องทางครับ นะครับลองดูนะครับอ่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรผมมาอัปเดตสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ